เมื่อหมู่บ้านหนองแวงและหมู่บ้านน้อยพัฒนากับหมู่บ้านนรงค์ได้ร่วมมือกันในการต่อสู้เพื่อที่จะโค่นล้มหมู่บ้านแจนแวนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานเบาสมองกับแจ็คกี้ซีรีส์ในการต่อสู้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมรับฟังมาจน part นี้และผมต้องบอกเลยว่า part นี้เป็น part สุดท้ายมารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าและแล้วหมู่บ้านหนองแวงหมู่บ้านน้อยพัฒนาและหมู่บ้านนรงค์ก็ได้รวมตัวกันในการที่จะไปหมู่บ้านแจนแวนเพื่อที่จะไปงานนะครับมันก็คืองานประจำหมู่บ้านเป็นงานวัดที่เป็นงานประจำปีทุกๆหมู่บ้านเนี่ยจะมีงานครับเป็นงานของเขาและในวันวันนี้มันจะเป็นวันที่เราเนี่ยแหละใช้ในการตัดสินโชคชะตาและก็ความยิ่งใหญ่ของทั้งสามหมู่บ้านมาดูกันว่าทั้งสามหมู่บ้านเนี่ยเราจะช่วยกันล้มหมู่บ้านแจนแวนได้ไหมหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดโหดที่สุดและดุร้ายที่สุดเรายกพวกกันไปทั้งสามหมู่บ้านเพื่อที่จะไปโค่นล้มหมู่บ้านแจนแวนกิจกรรมได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อยามบ่ายสามโมงกว่าๆวัยรุ่นแจนแวนนั้นได้เห็นแล้วว่าวันนี้จะเป็นวันที่พวกเขาจะได้ออกรบเป็นครั้งสุดท้ายเขาได้เจอกับสามหมู่บ้านมาขนาดนี้หมู่บ้านแจนแวนนั้นได้ทำการเรียกพวกของตัวเองที่มีทั้งหมดมาในการต่อสู้ในครั้งนี้พิธีงานเริ่มต้นขึ้นแต่ละฝ่ายนั้นจ้องหน้ากันเขม็งเพราะรู้แล้วว่าวันนี้จะเป็นวันที่เรานั้นศึกใหญ่แจนแวนเนี่ยมีพวกมากกว่าสี่สิบคนส่วนหมู่บ้านน้อยหมู่บ้านหนองแวงและหมู่บ้านนรงค์นั้นมีราวๆประมาณห้าสิบคนเรามีพวกเยอะกว่าแจนแวนงานเริ่มมาดนตรีเริ่มเกิดหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายนั้นมองหน้ากันสามหมู่บ้านช่วยกันกระทืบหมู่บ้านเดียวเพื่อที่จะเอาชัยชนะนี้ไปฝากหมู่บ้านสำโรงที่ได้ยอมพ่ายแพ้ออกไปหลังจากที่เพลงเริ่มต้นขึ้นต้องเพลงนี้แน่นอนไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึงวัดได้ถ้าใจถึงเท่านั้นเลยครับทั้งสามหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันวิ่งเข้าไป กรูเข้าไปเนี่ยเพื่อจะกระทืบหมู่บ้านแจนแวนเพียงแค่หมู่บ้านเดียวเราทั้งสามหมู่บ้านได้วิ่งเข้าไปซัดกันกับหมู่บ้านแจนแวนหมู่บ้านแจนแวนที่มีอาวุธครบเครื่องมากๆมียุทโธปกรณ์ที่ครบเครื่องกว่ามีวัยรุ่นที่มากกว่าได้ทำการซัดไปที่หมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านนั้นผมเองที่กำลังต่อสู้อย่างเพลิดเพลินและวิ่งเข้าไปพร้อมกับความกล้าหาญกับทั้งทีมหมู่บ้านของเราเนี่ยได้เปรียบมากๆที่จะต่อสู้กับหมู่บ้านแจนแวนเพราะคนของเราที่เยอะกว่าและใจกล้ากว่ามีเพื่อนผมหลายคนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจนเจ็บหนักมากๆนะครับคนของหมู่บ้านเจ็บแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นก็ได้เกิดขึ้นอยู่ดีๆไอ้ลงก็ต่อยหน้าผม ในจังหวะที่ไอ้ลงต่อยหน้าผมผมนั้นหน้าหงายลงไปแล้วผมลุกขึ้นมาผมบอกไอ้ลงว่าไอ้ลงมึงทำบ้าอะไรของมึงวะไอ้ลงพูดขึ้นมาทันทีว่า โทษว่ะ แจนแวนมัน มันให้กูหนักกว่าวะนั่นแหละครับไอ้ลงทรยศ ผมถามไอ้ลงว่ามึงเกิดอะไรขึ้นกับมึงทำไมมึงต้องไปช่วยหมู่บ้านแจนแวนด้วยไอ้ลงบอกว่า มึงคิดเหรอว่าหมู่บ้านนรงเนี่ยเป็นศัตรูกับหมู่บ้านแจนแวนมึงก็รู้เนี่ยว่าทำไมกูเนี่ยถึงเข้ามาเป็นพวกมึงง่ายเพราะว่าแจนแวนเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเป็นมิตรกับกูเว้ยเท่านั้นแหละสิ่งที่ผมได้ยิน มึงคิดจริงเหรอไอ้แจ็คว่าหมู่บ้านนรงอ่ะ อยากจะเป็นพวกกับหมู่บ้านหนองแวงมึงก็รู้เนี่ยว่าหนองแวงอ่ะมันกระจอกและกากขนาดไหนกูถึงไม่อยากอยู่กับมึงที่กูมาอยู่กับมึงเนี่ยเพราะว่ากูเป็นสายให้กับแจนแวนไงมึงอ่ะมันตามกูไม่ทันหนึ่งเก้าเว้ยขอโทษด้วยนะศึกเนี่ยมันจบแล้วว่ะหนองแวงอ่ะมันจะเป็นแค่ชื่อชื่อหนึ่งที่คนจะนึกถึงไม่กี่ครั้งแต่แจนแวนอ่ะคนมันจะนึกตลอดกาลเว้ยหลังจากที่ผมได้ยินคำนั้นผมกับไอ้ลงเนี่ยก็ถึงกับมองหน้ากันแล้วของขึ้นผมวิ่งไปหาไอ้ลงด้วยความโกรธแค้นแต่ว่าผมโดนพรรคพวกของมันนั้นกระทืบจนยำตีนผมล้มลงไปคุกกับพื้นไอ้ลงได้แต่ยืนยิ้มและหัวเราะในจังหวะนั้นเองหมู่บ้านแจนแวนนั้นถึงกับหัวเราะออกมาไอ้น้อยเนี่ยที่กำลังบวกกับคนอื่นอยู่ก็ไม่สามารถเข้ามาช่วยผมได้น้อยได้แต่มองผมและบอกว่าไม่นะแจ็คแกไม่ผมบอกไอ้น้อยว่าไม่ต้องห่วงมึงสู้ต่อไปเลยเดี๋ยวกูจะเคลียร์กับไอ้ลงเองพวกของไอ้ลงยำผมจนผมนั้นไม่ไหวที่จะต่อสู้พวกของไอ้ลงนั้นมีมากกว่าสิบคนคุณก็รู้ตอนนี้หมู่บ้านแจนแวนนั้นมีพวกมากกว่าห้าสิบคนแล้วแต่หมู่บ้านน้อยกับหมู่บ้านหนองแวงมีเพียงแค่ยี่สิบคนถ้วนๆเท่านั้นผมโดนไอ้ลงนะครับลุมจนกระทั่งผมสะบักสะบอมไม่ไหวหมู่บ้านน้อยนั้น พ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบทุกคนนั้นไม่รอดแม้แต่จะเอาตัวเองเพื่อหนีแต่ละคนนั้นฟุบลงกับพื้นไอ้น้อยโดนซ้อมจนไปนอนข้างต้นไม้ในจังหวะที่ผมมองไปหาไอ้น้อยเองผมนั้นเกิดความเศร้า ผมรู้แล้วว่า เราคงไม่ชนะแน่นอนแจนแวนนั้นจับตัวผมไปล็อกตัวผมไว้แล้วซ้อมผมทีละหมัดสองหมัดแล้วบอกว่า <laughs> หนองแวงเหรอมึงก็รู้ด้วยว่าหนองแวงเนี่ยมันกระจอกแค่ไหน พวกหมู่บ้านแจนแวนนั้นประกาศศักดาความเป็นยิ่งใหญ่พวกมันซ้อมผมจนผมนั้นสะบักสะบอมในจังหวะที่ผมนั้นกำลังโดนซ้อมอยู่แจนแวนเนี่ยได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เอ้ยลงไหนๆมึงก็ไม่ชอบหมู่บ้านหนองแวงเนี่ย มึงก็รู้เนี่ยว่าคนในหมู่บ้านหนองแวงคนที่เก่งมันก็คือไอ้แจ็คเนี่ย เอางี้ไหม กูยื่นข้อเสนอพิเศษให้กับมึง มึงสามารถกระทืบมันได้เต็มที่มึงอยากจะทำอะไรมันมึงก็ทำไปเลยกูให้สิทธินี่อย่าเอามันตายล่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวใหญ่ ไอ้ลงเดินมาหาผมในขณะที่ผมกำลังโดนล็อกแขนและสภาพสะบักสะบอมแม้กระทั่งเรี่ยวแรงที่ผมจะยืนผมยังไม่มีไอ้ลงบอกว่ากูโทษทีว่ะแจ็คมึงมันก็เก่งนะแต่เสียดายว่ะมึงมันเลือกข้างผิดเองไอ้ลงถอดสนับมือที่อยู่ตรงมือผมและมาใส่ของมันเองและลงพูดว่าสนับมือนี่สวยดีนะมันผ่านมากี่คนแล้วล่ะคนที่มึงล้มมามึงอยากพ่ายแพ้เพราะของข้างกายมึงหรือเปล่าอย่าลืมสิว่าคนที่อยู่ข้างๆมึงแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ตัวมึงอ่ะมันคือยาพิษดีๆนี่แหละมึงมันโง่เองแจ็คที่ตามคนไม่ทันผมได้แต่กัดฟันแล้วก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไอ้ลงใช้สนับมือของผมต่อยหน้าผมไปมากกว่าสิบครั้งต่อยผมนั้นจนผมนั้นกระอักเลือดออกมาผมบอกไอ้ลงว่ามึงคิดเหรอว่ามึงจะล้มกูได้แค่นี้แน่จริงมึงก็ให้เพื่อนมึงปล่อยตัวกูแล้วก็มึงกับกูสองคนซัดกันเองดีกว่าไอ้ลงก็ได้แต่ต่อยผมแล้วบอกว่ามึงจะปากดีโลกผมกำลังจะดับลงลมหายใจผมกำลังจะหยุดในขณะที่ผมกำลังโดนซ้อมนั่นเอง พระเอกก็ได้เปิดตัวขึ้น หมู่บ้านที่เข้ามาช่วยเรา มันก็คือหมู่บ้านสำโรง หมู่บ้านสำโรงได้ทำการปาก้อนหินมาที่ไอ้ลง และก็ลูกน้องของมัน จนพวกมันปล่อยตัวผม มึงคิดว่ามึงจะมาทำเพื่อนกูได้แล้วพวกกูจะยอมเหรอ ผมได้มองไปที่ไอ้ลงแล้วผมก็ยิ้มออกมา ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยเลือดไอ้ตายเลยไอ้นี่มันร้ายจริงๆ หมู่บ้านสำโรงได้ทำการยกพวกเข้าไปหาหมู่บ้านนรงค์และหมู่บ้านแจนแวน ทั้งสองหมู่บ้านได้ทำการช่วยกันที่จะกระทืบหมู่บ้านหมู่บ้านสำโรงเนี่ยเอาคนมา ยี่สิบห้ากว่าคน หมู่บ้านสำโรงได้ทำการช่วยหมู่บ้านน้อยและหมู่บ้านหนองแวงในการต่อสู้ในครั้งนี้ ทั้งสองหมู่บ้านได้ทำการช่วยกันกระทืบหมู่บ้านสำโรง แต่ว่าหมู่บ้านสำโรงนั้นขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและความถึกทนอยู่แล้ว อาวุธของหมู่บ้านสำโรงนั้นแทบจะเทียบกับหมู่บ้านแจนแวนเลย พวกเขาก็ช่วยกันมาต่อสู้ ไอ้โลงเนี่ยเข้ามาหาผมแล้วบอกว่า เฮ้ยแจ็คมึงไหวป่าววะเพื่อน ผมเลยบอกว่าไหวดิ กูไหวอยู่แล้ว หลังจากนั้นสิ่งที่ผมได้เห็นนั่นก็คือสนับมือของผมที่ไอ้ลงใส่อยู่ มันตกอยู่ตรงพื้น เพื่อนผมบอกว่าไอ้ลงเนี่ยพูดว่า เฮ้ยแจ็ค มึงอยากแก้แค้นไอ้ไอ้นรงค์ป่ะ ผมก็เลยบอกว่าแน่นอนดิ กูจะเอามันลงเมน ไอ้ลงบอกว่าเอาเลยเพื่อน จัดให้เต็มที่ ไอ้ลงพูดขึ้นมาว่า เอ้ยพวกมึงเคลียร์ทางให้หนองแวงหนูเว้ย จัดให้แจ็คสักหมัดหน่อย หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านสำโรงเนี่ยได้ทำการช่วยกันกระทืบหมู่บ้านนรงค์แล้วก็แยกตัวพวกลูกกระจอกให้หมด ผมลุกขึ้นไปแล้วไปหยิบสนับมือ แล้วผมตะโกนหาไอ้ลงว่าไอ้ลงไอ้สัตว์มึงอยู่ไหน ไอ้ลงพูดขึ้นมาว่าไอ้แจ็คมึงกับกูมาเลย จังหวะนั้นเอง ผมวิ่งเข้าไปหาไอ้ลงด้วยความห้าวหาญผมบอกไอ้ลงว่าลายนักนะมึงอ่ะผมกับไอ้ลงนั้นซัดกันสองคนนัวกันอย่างเมามันแต่ด้วยความที่ว่าไอ้ลงนั้นไม่มีอาวุธ ผมได้ใช้สนับมือต่อยไปที่หน้ามันสองทีจนกระทั่งหน้ามันแตกดั้งของมันนั้นหักเลือดของมันนั้นพุ่งออกมา ผมบอกไอ้ลงว่านี่มันยังน้อยไปสำหรับมึง ผมซัดหน้ามันไปเรื่อยๆ แล้วก็ความที่มึงทรยศพวกกูนี่แหละสิ่งที่มึงควรจะได้รับสำหรับมึงมันยังน้อยไปสำหรับบัตรนี้ ผมได้ทำการต่อยไอ้นรงค์จนกระทั่งมันตาเหลือกและสลบลงไป ผมเดินไปหาที่ไอ้น้อย ที่กำลังนั่งอยู่ตรงต้นไม้นอนแน่นิ่ง ผมเดินเข้าไปหาไอ้น้อยแล้วกอดมัน ผลปรากฏว่าไอ้น้อย ได้หมดลมหายใจลงไป ผมร้องไห้โฮ แล้วก็โทษตัวเอง ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ผมไม่น่าเอาไอ้น้อยเข้ามาเอี่ยว ไม่น่าทำให้น้อยเป็นอย่างนี้ ผมกอดไอ้น้อยเป็นครั้งสุดท้าย อาวุธของไอ้น้อยตอนนั้นมันก็คือโซ่ น้อยใช้ในการพันมือ เพื่อที่จะเป็นอุปกรณ์ในการใช้ต่อย ผมหยิบโซ่ไอ้น้อยขึ้นมา ผมเอาโซ่โซ่นั้นพันไปที่มือขวา ผมเปลี่ยนสนับมือไปที่มือซ้าย และผมมองไปที่หมู่บ้านแจนแหวนด้วยความโกรธเคือง <laughs> พวกมึง พวกมึงไม่มีทางล้มพวกกูได้หรอก ตัวมึงเองด้วยเหมือนกันแจ็ค มึงไม่มีทางล้มกูได้แน่นอน ผมหยิบโซ่ขึ้นมา แล้วชูกำปั้นขึ้นบนฟ้า แล้วบอกว่า วันนี้ผมจะแก้แค้นให้กับไอ้น้อย และคนของหมู่บ้านน้อยพัฒนา ทุกคนในหมู่บ้านน้อยพัฒนา ลุกขึ้นมาด้วยความว่าพวกเราจะแก้แค้นให้กับน้อยพัฒนา ทุกคนนั้นมีกำลังใจมีไฟกันเต็มที่ ผมชี้ไปหน้าไปที่ไอ้แจน ด้วยโซ่ที่เปื้อนเลือด และบอกไอ้แจนว่า มึงอะ มาบวกกับกูสองคนกันดีกว่า มึงไม่ต้องมาพูดมากอะไรทั้งนั้น วันนี้มึงกับกูแค่สองคนพอ คนอื่นไม่ต้องเสือก แต่มันมีวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งเข้ามา เป็นคนที่อยู่ข้างๆของไอ้แจน ผมนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมซัดไปที่หน้ามันแล้วก็ต่อยมันไปหลายหมัด มันล้มลงพื้น แต่ผมก็ยังซ้ำมันเรื่อยๆ ซ้ำจนกระทั่งผมนั้นเอาสนับมือต่อยไปที่ก้านคอมันจนมันสลบ ลูกน้องมึงได้แค่นี้เหรอฮะ นี่มือขวามึงหรือเปล่า ไอ้แจนก็ถึงกับลงออกจากที่นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วเดินมาหา ไอ้แจนใช้หมัดของมันต่อยไปที่ผม ผมลงลงไปกับพื้น ไอ้แจนบอกว่ามึงสะบักสะบอมขนาดนี้แล้วมึงจะสู้กูอีกเหรอวะฮะมึงกระจอกแค่ไหนน้องแวงมันได้แค่นี้มึงคงไม่มีปัญญาที่จะแม้กระทั่งเอากูล้มลงได้ ในจังหวะนั้นเองผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร ในขณะที่ผมล้มลงกับพื้น ผมใช้หมัดที่มีสนับมือผมต่อยไปที่ขาไอ้แจน ไอ้แจนถึงกับร้องออกมาว่าอ๋อและไอ้แจนนั้นล้มลงไปกับพื้น แล้วผมบอกว่าเอ้ามึงล้มแล้วนี่ไง มึงไม่เห็นว่ากูทำได้ฮะไอ้ควาย ไอ้แจนเอาเท้าถีบไปที่หน้าของผม ผมกลิ้งไปสองตลบ แล้วผมบอกว่า <laughs> มึงได้แค่นี้เหรอแจน แจนนั้นโกรธเคืองมากๆ ด้วยความที่ว่าผมนั้นกวนตีนมันมาก ผมลุกขึ้นมา ไอ้แจนกับผมลุกขึ้นมา เราแลกหมัดกันคนละหมัด ผมใช้แต่โซ่ในการต่อสู้กับมัน สนับมือผมแทบไม่ใช้ ผมใช้แต่มือที่มีสนับมือในการป้องกันอย่างเดียว แต่ผมใช้หมัดที่มีโซ่ของไอ้น้อย ต่อยมันอย่างเดียว ผมบอกว่าคนอย่างมึงอ่ะต้องเจอหมัดนี้หมัดเดียวเท่านั้น ผมตีกับไอ้แจนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมนั้นเริ่มที่จะไม่ไหว ไอ้แจนคุกเข่าลงกับพื้น ผมก็ทรุดลงตัวตัวลงกับพื้นเหมือนกัน ผมกับไอ้แจนนั้นจะตัดสินกันด้วยหมัดสุดท้ายหมัดแห่งโชคชะตา ในจังหวะนั้น ผมกับมันทั้งสองคนลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้าหากัน เราวิ่งเข้าไป เราใช้หมัดที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะงัดออกมาได้ซัดไปที่ปลายคางแต่ละคน ผมล้มลงกับพื้น ไอ้แจนล้มลงกับพื้น ผมนั้นภาพดับดับไปสักพัก ไอ้แจนลุกขึ้นมา ไอ้แจนลุกขึ้นมาแล้วดึงคอเสื้อผม แล้วก็ต่อยหน้าผมยับ ไอ้โลงไม่สามารถช่วยผมได้ คนในหมู่บ้านก็กำลังวุ่นกับการต่อสู้กับหมู่บ้านอื่น โดนยำหน้าแล้วยำหน้าอีก จนกระทั่งผมนั้นกำลังจะสลบ ผมนั้นกำลังจะหมดลมหายใจ ไอ้แจนได้แต่ได้ใจแล้วพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยหมู่บ้านหนองแวงอ่ะ มึงได้แค่นี้ไงวะ เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งตายดิ มึงลุกขึ้นมาก่อน เมื่อกี้มึงยังปากดีอยู่เลย มึง มึงไม่ปากดีแล้วอ่ะ มึงขึ้นมา ลุกขึ้นมาสู้กู ในจังหวะที่ไอ้แจนพูดมากขนาดนั้น อยู่ดีๆ ตัวของผมนั้นก็เกิดโหมดบ้าคลั่ง ผมได้ทำการใช้หมัดขวาของผมซัดไปที่ไอ้แจน จนไอ้แจนนั้นมันล้มลงพื้น ผมกางโซ่ออกแล้วไปรัดที่คอมัน แล้วบอกว่า มึงอ่ะไม่สมควรที่จะอยู่นี่ด้วยซ้ำมึงควรที่จะไปอยู่กับเพื่อนกู หลังจากนั้นที่ผมรัดคอมัน มันกำลังจะหมดลมหายใจ ไอ้ลงได้ไปเตือนสติผมว่าแจ็ค มึงก็รู้ ว่าเราไม่ทำร้ายใครจนถึงขั้นชีวิต สติผมไปหมดแล้ว สติของผมนั้นคิดอยู่เพียงแค่อย่างเดียว นั่นคือการดับลมหายใจของไอ้แจนอย่างเดียว ผมสู้กับไอ้แจนจนกระทั่งไอ้แจนนั้นดึงโซ่ผมออกได้ปลดออกจากพันธนาการได้ ผมเอาโซ่นั้นฟาดไปที่หน้ามันสองสามทีจนกระทั่งหน้าของมันนั้นแตกจมูกของมันหักมีฟันของมันหลุดออกมาหนึ่งซี่ผมวิ่งเข้าไปหามันและใช้โซ่เนี่ยแหละต่อยไปที่หน้ามันจนกระทั่งมันคุกลงกับพื้นแล้วผมบอกว่ามึงประเมินค่า <coughs> กูต่ำเกินไปไอ้แจน หลังจากที่ผมพูดคำนั้นจบต่อยไปที่หน้าตรงกลางหน้ามันเต็มๆและมันล้มลงกับพื้นและผมก็คุกเข่าลงพร้อมกับชูหมัดขึ้นแจนแวน ได้ล้มพ่าย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยกหมัดขึ้น ชูกำปั้นแห่งเสรีภาพและชัยชนะ ทุกคน หมู่บ้านสำโรงหมู่บ้านน้อยหมู่บ้านหนองแวง เราตะโกนด้วยความดีใจหมู่บ้านแจนแวนนั้น คุกเข่าลงและยอมรับความพ่ายแพ้พวกเรานั้นดีใจกันมากที่ล้มหมู่บ้านแจนแวนที่เป็นประวัติศาสตร์กันได้หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามา เข้ามาเพื่อที่จะตะครุบเราทุกคน ตำรวจเข้ามาตะครุบเราทุกคนจับพวกผมผมยืนร้องไห้และยิ้มและหัวเราะ <laughs> และจังหวะนั้นเองผมโดนจับสามหมู่บ้านที่ช่วยกันต่อสู้ เรานั่งหัวเราะกันและยิ้มกันทุกคนโดนใส่กุญแจมือและยังหัวเราะ พวกเขาไม่จับตัวคนอื่นนอกจากตัวหัวหน้าหัวโจกในขณะที่ผมอยู่ในรถที่กำลังโดนจับ ผมได้แต่ยิ้มไอ้แจนเนี่ยมันตื่นแล้วผมบอกไอ้แจนว่ามึงมันก็ได้แค่นี้แหละไอ้แจน ไอ้แจนก็บอกว่ามึงคิดว่ามึงล้มกูแค่นี้เรื่องทุกอย่างมันจะจบหรือไงวะ มึงอย่าลืมดิ ว่าทุกอย่างอ่ะ มันต้องมีที่มาที่ไปแล้วมันจะต้องมีต่อเรื่อยๆลูกหลานอ่ะ มันจะสืบทอดไปต่อไปเรื่อยๆ เด็กรุ่นใหม่อ่ะ มันจะโหดกว่าเดิม มันจะแกร่งกว่าเดิมในจังหวะนั้นที่มันพูดขนาดนั้นที่อยู่ในรถผมได้ทำการลุกขึ้นแล้วเอาตีเนี่ยถีบไปที่หน้าจนหัวมันโขกไปกับเหล็กที่อยู่ตรงรถจนกระทั่งมันสลบลงตำรวจในนั้นเนี่ยถึงกับวิ่งมาห้ามผมแล้วตบหน้าผมแล้วบอกว่ามึงมึงเป็นไรฮะมึงเป็นอะไรมึงมึงยังไม่พอมึงไม่พอใจเหรอมึงยังไม่เข็ดเหรอผมก็ได้แต่ยิ้มแล้วหัวเราะอ่ะผมก็หัวเราะไปอย่างนั้นมันก็บอกว่า ไอ้นี่มันเสียสติไปแล้ว บทสรุปของเนื้อเรื่องและข้อคิดของเรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่าการต่อยตีเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะทำนะครับเพราะว่ามันมีแต่ผลเสียกับเสียการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับผมโม้ขึ้นมานะครับแต่เชื่อก็ไม่เชื่อกันแล้วแต่นะครับแต่ผมโม้แต่แน่นอนนะครับทุกอย่างมันจะต้องมีเค้าโครงจะต้องมี story ที่แบบว่าทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเรื่องนี้และอยากจะสนับสนุนให้มี part ต่อๆไปหรือว่าเป็นเรื่องเล่าอื่นอีกต่อไปผมขอคิดค่าราคาเกี่ยวกับเรื่องนี้ราวๆประมาณห้าสิบบาทเลขบัญชีกับชื่อบัญชีอยู่ใต้คลิปนะครับชอบกดไลค์กดแชร์หรือ donate มาก็ได้นะ หิวข้าวหิวข้าวอ่ะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังก็พอใจแล้วนะพวกคุณแค่ฟังแล้วก็ช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์อะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากพอแล้วนะครับแต่ถ้าคุณนั้นอยากจะสนับสนุนเราก็ไม่มีปัญหาเราก็ยินดีนะครับเพื่อว่าจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นทุนในอนาคตที่ช่วยพัฒนานะครับคอนเทนต์ขึ้นไปอีกสำหรับวันนี้ผมแจ็คกี้นะครับกับเรื่องเล่านิทานเบาสมองต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังไปแล้วครับรักน้อยๆแต่รักนานๆจุ๊บๆ